Benz W สองศูนย์สี่ นะครับ ตัว C Coupe นะครับ กุญแจรีโมทนะครับ กดล็อก กดเปิดทำงานปกตินะครับ แต่ปัญหาตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ เงียบนะครับ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเฉพาะตัวเลขกิโลกับตำแหน่งเกียร์จอกลางแบบนี้นะครับ เวลาบิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อรถนะครับ หาสาเหตุนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับ คันนี้จะเป็นตัวล็อกคอพวงมาลัยไฟฟ้าเสียนะครับ ผมได้ถอดตัวล็อกคอที่เสียออกมาจากตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้จะรื้อค่อนข้างน้อยนะครับ เนื่องจากตอนเสียพวงมาลัยยังขยับซ้ายขวาได้นะครับ ก็รื้อไขน็อตไม่กี่ตัวก็สามารถถอดอะไรที่เสียออกมาได้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ เสร็จประกอบรถเสร็จเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่พร้อมลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ เช็คโค้ดลบโค้ดนะครับทำให้ครบหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็กุญแจรีโมทนะครับ ใช้งานได้ทุกดอกนะครับ ล็อกเปิดนะครับ ปกติทุกอย่างนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจบิด on ไฟหน้าปัดขึ้นปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถเบนซ์นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ หมุนกุญแจสตาร์ทรถได้ปกตินะครับ แต่ไม่มีเสียงไดทำงานนะครับ ไฟหน้าปัดขึ้นเฉพาะเลขกิโลกับตำแหน่งเกียร์จอกลางนะครับ พวงมาลัยล็อกขยับไม่ได้เลยนะครับ สตาร์ทเงียบนะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่ทั่วไทยนะครับ ทำเสร็จหน้างานเลยนะครับ ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ